เป็นกว่าจะถึงเมืองพระพิษณุโลกทำไมไม่กว่าจะถึงปักกิ่งหรือกว่าจะถึงชัยนาทหรือกว่าจะถึงราชบุรีพี่เอบอกคือบ้านฉันอยู่พิษณุโลก จะให้ฉันไปไหนหรอ ก็เลยถามว่าแล้วทำไมต้องเป็นพระพิษณุโลก คือติดใจตรงนี้ไงเพราะว่าตอนสมัยที่เรียนประวัติศาสตร์เนี่ย ถูกครูให้ท่องว่าเมืองสองแควพิษณุโลกแต่พี่เอบอกว่าเรื่องราวมันไม่ได้มีแค่นี้มันมีเยอะมากกว่านี้ตั้งเยอะแน่เธอไปเป็นพิธีกรให้ฉันสิแล้วเธอจะรู้ นี่คือวิธีการชวนของพี่เอนะคะเธอเป็นพิธีกรให้ฉันสิ เชิญค่ะ
อย่างเงี้ยมาที่เมื่อกี้ทางท่านอาจารย์พระสายก็เล่าให้ฟังว่าชื่อเชื่อมีเยอะแยะไปหมดนะครับใช่มันเยอะมากก่อนที่จะมาเป็นเมืองจริงๆเป็นเรื่องเป็นราวที่ได้สร้างขึ้นมาจากที่ทุกเราพวกเราก็จะทราบกันดีว่าในที่สุดก็คือสร้างเมืองพิษณุโลกมาสมัยพระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎกอันนี้เป็นครั้งแรกที่เกิดเมืองพิษณุโลกขึ้นนะฮะ ทีนี้ทำไมจะต้องเป็นพระพิษณุโลกก็ถ้าท่านอ่านหนังสือท่านก็จะรู้เลยว่า พิษณุโลกคำว่าพิษณุนี่คือ พระนารายณ์นะฮะ ทำไมเป็นพระนารายณ์มันมีคำอธิบายมาทั้งหมดในในในหนังสือเล่มนั้นว่า พระพระนารายณ์นี่มายังไงมาถึงโลกเราได้ยังไงแล้วทำไมต้องมาเหยียบ โลกที่ เมืองเนี้ย
ค่ะ
เมืองนี้นอกจากที่จะเป็นที่พี่ประไลสายเล่าให้ฟังก็ยังมีอีกหลายชื่อนะ ชื่อ ที่ทางขอมขอมทางเขมรเขาใช้กันก็จะมีทวิสา ซึ่งเป็นการบรรจบของแม่น้ำสองสายคือทวิสาครอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งซึ่งซึ่งจะกล่าวไว้ไว้ไว้ในในนั้นแล้วพอวันที่สร้างเมืองพิษณุโลกเสร็จเนี่ยยังไม่ได้ชื่อเมืองพิษณุโลกแต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ตั้งชื่อนี้เป็นชื่อของพระนารายณ์นะเนื่องจากเขา จากตำราหรือจากอะไรก็แล้วแต่ความเชื่อถือหรือประวัติศาสตร์ที่เขียนกันมาก็จะบอกว่าวันนั้นพระนารายณ์มาที่นี่ นะพระนารายณ์แบบนี้เพราะพระนารายณ์คือพระพิษณุโลกเพราะนั้นจะตั้งชื่อเมืองพิษณุโลกก็ต้อง ให้เกียรติเทพคือพระ พระพิษณุ
พระพิษณุ
เมืองของโลกของพระพิษณุ
เมืองของพระพิษณุใช่ไหมคะ
ก็คือเมืองพระพิษณุโลกคือโลกของพระนารายณ์ อะไรอย่างนี้
ค่ะ
ใช่ไหมก็คือก็จะมีพระอยู่แล้วเมืองเมืองชื่อนี้ใช้มาเป็นเวลานานพอสมควรถ้าท่าน
ค่ะ
ดูภาพยนตร์ของท่านมุ้ย
ค่ะ
ก็จะมีคำพูดถึงเรื่องนี้คือเมืองพระพิษณุโลกเข้าไปเยอะใช้มีพระพิษณุโลกมาตั้งแต่นั้นตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่ที่เมืองนี้ได้ได้ได้เกิดเกิดสร้างขึ้น
ค่ะ
นะแล้วก็ภาษาที่สะกดก็จะไม่ได้เหมือนกับภาษาปกติไม่เหมือนกับพิษณุโลกปัจจุบัน
ใช่ใช่
ตัวสะกดก็จะผิดกันนะอันนี้คือภาษาโบราณ
ใช่ ใช่
นะซึ่งตอนหลังก็เปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นเป็นอย่างนี้แหละครับ
ค่ะ เอ่อเล่านิดนึงว่า
ว่า
ก่อนที่จะมาถึงเมืองพระพิษณุโลกเนี่ยมาจากไหน
โอ้
ย้อนไปขนาดไหน
ถึงใช้
อดีตการผ่านมา
ถึงใช้ว่ากว่าจะถึงเมืองพิษณุโลกไงถ้าคุณอ่านหนังสือเล่มนี้นะคุณจะบอกคุณจะรู้ว่า เมืองไทยมาจากไหนตั้งแต่สมัยก่อน
โอ้โห
อันไต
ตั้งแต่อันไต
อันไตไล่มากันถึงพิษณุโลกยาวขนาดไหนแล้วมันเกี่ยวข้องยังไง
ค่ะ ค่ะ
อันไตเกิดขึ้นเนี่ยแล้วมันมีกษัตริย์ตั้งกษัตริย์ที่ชื่อปรากฏครั้งแรกของเมืองไทยที่ชื่ออะไรไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อย
ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งเนี่ยถึงพระเจ้าสิงหนวัฒน์ซึ่งเป็น ทายาทมาจากอาณาจักรน่านเจ้าซึ่งน่านเจ้านี้มาจากอันไตมาจากมองโกเลียทั้งหมดนะฮะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฉีกเมืองแยกมาจากมาสร้างที่หนองแสตาลีฟูแล้วก็จนกระทั่งมาถึงเนี่ย สุวรรณโคมคำที่ขออ่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนไม่ใช่ขอมคลองนะมันเป็นเมืองเมืองเมืองนี่แต่ขอมมาตีเอาไปที่หลังเป็นสุวรรณเนี่ยและจากสุวรรณโคมคำจะกลายมาเป็นเชียงแสนเชียงแสนก็ไล่มาถึงตุ๊ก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 ถึงพิษณุโลกเนี่ยยาวมากผมที่ว่ากว่าจะถึงพิษณุโลกนะฮะสิบปีที่ค้นมาตรงนี้ ก็น่าจะชื่อนี้ได้ไหม
ได้
ครับ
อดีตการผ่านมาผู้เฒ่าเล่าว่ามีผู้แปลกหน้าจรดล
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
เรียนถามอาจารย์วศิน